เนี่ยครับ Chevrolet optra ครับ ปีสองพันสิบ หน้าใหม่แล้วนะครับ ให้ดูรอบคันสีสวยครับ รถขับดีมากคันนี้ช่วงล่างดี เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นเครื่องเงียบกริบเลย ขับดีเลย อัตราเร่งดี เนี่ย ขายพร้อมป้ายทะเบียนเลยนะครับแปดหกศูนย์ เนี่ยครับ สีสวยทั้งคันครับ จะมีรอยแค่ตรงนี้นิดนึง นี่ นิดนึงครับ แต่มองก็ไม่ค่อยเห็นแล้วครับ มันเป็นสีดำ ภายใน อันนี้เครื่องสตาร์ทอยู่นะครับ เครื่องเงียบกริบเลย ตัวนี้เป็นตัว cng โรงงานครับ แต่ว่า cng หมดอายุแล้วก็เลยถอดออกแล้วครับ ตอนนี้ใช้แต่น้ำมันล้วนนะครับ อืม ภายในสวยครับ ดูห้องเครื่อง สีเงาวับ รถไม่มีชนเลยนะครับ คันนี้บอดี้เดิมๆนี่เครื่องครับ เครื่องเงียบนะครับเนี่ย ฟังเสียงเครื่องแทบไม่ได้ยินเลยครับ เครื่องเงียบจริง เดิมๆครับเนี่ยเดิมๆ เครื่องหมุนอยู่นะครับเนี่ย เครื่องเงียบอยู่ ใสๆเลยครับเครื่อง โอเคนะครับ